สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com คุณราเมงมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านของคุณราเมงที่อยู่มาตั้งแต่เกิดครับ แล้วก็เจอเรื่องราวต่างๆภายในบ้าน ซึ่งปัจจุบันคุณราเมงและก็ครอบครัวก็อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ครับ มาพร้อมกับเรื่องเจ้าของที่ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 7 กันเลยครับ สวัสดีครับคุณราเมง
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับแหมพูดชื่อแล้วหิวเลย <laughs> เดี๋ยวนะคุณราเมงอันนี้เป็นชื่อเล่นจริงๆหรือว่าเป็น
ครับครับ
nickname เฉยๆครับเนี่ย
ชื่อเล่นจริงๆนะครับผม
เป็นคุณพ่อคุณแม่ตั้งให้เลย
ใช่ครับ
โอ้ไม่ถามไม่ได้แล้วครับทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงตั้งชื่อว่าราเมงอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณแม่ประทับใจเมื่อตอนไปญี่ปุ่นครับผม
แล้วก็ไปเจอร้านราเมงอร่อยอร่อย
น่าจะประมาณนั้นครับ
<laughs> เฮ้ยน่ารักดีนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
คุณราเมงนะครับตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
ครับผม อยู่แถวปทุมธานีครับผมอยู่รังสิต
ปทุมธานี นะครับแล้วคุณราเมงกับผมนี่เพิ่งคุยกันครั้งแรกถูกไหม
ใช่ครับ
ปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ส่วนใหญ่เป็นย้อนหลังครับผม
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นสดหรือว่าย้อนหลัง มาว่ากันถึงเรื่องนี้คุณราเมงเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านที่คุณราเมงอยู่ณทุกวันนี้เนี่ยแหละ
ใช่ครับ
ไม่กลัวเหรอโทรมาเล่ากับสถานที่ที่ตัวเองอยู่นะตอนนี้หรือว่าชินละ
ชินแล้วครับผม
ชินเลยเหรอ เฮ้ย
ใช่ครับ
ต้องเล่าให้พวกเราฟังแล้วครับเรื่องราวของเจ้าของที่ที่ว่านี้มันเริ่มต้นยังไงเป็นยังไงมายังไงเชิญเลยครับคุณราเมง
ครับผม ก็เรื่องราวนะครับผมย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่ผม ต้องเรียกว่าเพิ่งจำความได้ดีกว่าครับผม
ครับ
ผม เวลาตอนนั้นจะมีความรู้สึกว่าตัวเองจะมีแม่อยู่สองคนครับผม
ครับ
ก็คือแม่ที่คอยเลี้ยงดูผม
อืม
ที่คนเห็นทั่วไป
ครับ
กับแม่ที่ ไม่มีใครมองเห็นครับผม
อืม
ซึ่งเรื่องแบบนี้ครับผมไม่ได้เกิดแค่ผมคนเดียว
ครับ
ตัวผมมีน้องสาวด้วย น้องสาวผมก็คือเหมือนกับผมเลยก็คือจะแม่ที่มองไม่เห็นอีกคนหนึ่งคอยเลี้ยงดูตั้งแต่เด็ก
อืม ครับ
ทีนี้เรื่องมันเริ่มเกิดครั้งแรกก็คือ ตอนนั้นผม น่าจะสัก6 ขวบครับผมถูกฝากเลี้ยงเอาไว้
ครับ อืม
ทีนี้ คนที่ฝากเลี้ยงเนี่ย คนที่แม่ผมให้ไปฝากเลี้ยงเขาให้ผมมาเอาเสื้อผ้าที่บ้าน
ครับ อืม
ด้วยความที่ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าง ผมก็เลยต้องมาเอาเองคนเดียว
ครับ
ทีนี้ครับผมก็จำได้ดีเลยว่าวันนั้น ผมเข้ามาในบ้านปุ๊บ
อืม
เพียงแค่เปิดประตูครับผม
ครับ
มีการต้อนรับอย่างดีเลย
อืม
ก็คือ บ้านผมเป็นทาวน์เฮาส์ถ้าเข้ามาปุ๊บมันจะมองทะลุไปถึงหลังครัวเลยครับ
ครับ
ผมเห็นเป็นผู้หญิง
อืม
ชุดผมไม่ทราบเท่าไหร่ว่าเป็นชุดอะไรแต่รู้ว่าเป็นผู้หญิง
ครับ
ยืนอยู่ตรงหลังครัว
อา
ยืนโดโดเลย แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น
ครับ
เจ้ากรรม ผมต้องไปเอาเสื้อผ้าชั้นสอง
อืมอืม
เท่ากับว่าผมต้อง ย่นระยะที่จะเข้าหาไปอีกเพื่อไปขึ้นบันได
ครับ
ตอนนั้นยอมรับเลยว่าผมว่า น้ำหูน้ำตานี่คือไหลมากร้องไห้ต้องตาม
อืม อืม
พี่เลี้ยงให้มาช่วยพาขึ้นไป
ครับ
ตอนนั้นคือไม่กล้าไปครับผมเพราะไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยกลัวมาก
ครับ ครับ
นั่นน่าจะเป็นเหตุการณ์แรกที่ได้พบเจอครับ
อืมอืม
ทีนี้ กลับมาอีกทีหนึ่ง เป็นช่วงที่รู้แล้วว่า ในบ้านมีอะไรนะครับผม
ครับ
ก็คือวันหนึ่งแถวบ้าน มีร่างทรงเขาผ่านมา
ครับ
ที่เนี่ย เรื่องมันเกิดตรงที่ว่าอยู่ๆร่างทรงคนนี้เขาก็มาเดินผ่านหน้าบ้านผม
ครับ
แล้วเขาก็พูดขึ้นมา
อา
เหมือนแบบพูดขึ้นมาเฉยๆครับผมว่า บ้านนี้แรงนะ
อา
ตอนนั้นคุณแม่ก็อยู่ด้วยก็ได้ทำการสอบถามกัน
ครับ
ก็ได้รู้เรื่องราวว่า บ้านหลังเนี้ยมีนางตะเคียนอยู่
อืม
ตอนแรกก็ไม่เชื่อครับผมเนื่องจากคุณแม่ผมเป็นคริสต์
ครับ
ไม่เชื่อเรื่องนี้เลย
ครับ
ก็เลยเหมือนทำการคุยกันแต่ทางคุณพ่อเป็นพุทธ คุณพ่อก็เลยมีความเชื่อมากกว่า
อืม
ก็ได้คุยกันเชิญร่างทรงเข้ามานั่งพูดคุยกัน
ครับ
สุดท้ายไม่รู้ไปจบยังไงก็คือ จบด้วยการที่ว่าร่างทรงบอกว่าต้องตั้งศาลให้เขาอยู่ในบ้านนะ
ครับ
ไม่งั้น จะเกิดเรื่องไม่ดีต่างๆนานาและอย่างหนึ่งที่เสร็จแล้วมันก็น่าจะเป็นแบบ
อืม
ให้เขาเป็นเจ้าที่คอยคุ้มครองเราด้วย
ครับ
ก็เลยจบเรื่องนั้นไป ทีนี้ครับผมตัดภาพมาอีกทีนึงเป็นวันก่อนที่จะตั้งศาลนะครับ
อืมอืม
แค่วันเดียวเท่านั้น
ครับ
เรื่องเกิดตรงที่ว่า ช่วงนั้นผมน่าจะสักราวๆป
ครับ
.3 ผมก็เป็นช่วงที่กำลังติดเกมอยู่ด้วยครับผม
ครับ
ผมจะนั่งเล่นคอมอยู่ข้างใต้บันไดของบ้าน
อืม
พอดีวันนั้นเป็นวันที่ ไม่รู้ทำไมผมก็นั่งเล่นเกมปกติ
ครับ
ผม คุณพ่อของผม ทักผมขึ้นมาว่า
ครับ
วันนี้ทำไมรู้สึกหนาวๆจังเลยนะ
อา
ผมก็แซวคุณพ่อเขาบอกว่า คิดไปเองหรือเปล่า
ครับ
ผมว่าประเทศไทยมันก็ร้อนอย่างนี้ตลอดนะมันจะหนาวได้ไง ด้วยความตอนนั้นเหมือนแซวกันเขาขำๆแล้ว
อืม
ผม มองหางตาไปทางบันได
ครับ
ผมเห็นเป็นผู้หญิง
อืม
กำลังเดินขึ้นบันไดไปใส่ชุดสีขาว
อืม ชุดอะไรนะครับ
ผมก็เลย ใส่ชุดสีขาวครับ
ครับครับ
ผมก็เลยทำการเหมือนแซวว่าผมเชื่อเป็นแม่บอกว่าแม่เย็นขนาดนี้จะขึ้นไปทำไมข้างบนบ้าน
อา
ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวที่แซว
ๆครับ
เพราะว่าคุณพ่อก็พูดขึ้นมาเหมือนกันว่า คุณแม่ขึ้นไปทำไมข้างบนตอนนี้ก็เย็นแล้ว
อืม อืม
ตอนนั้นก็เลยเหมือนก็แบบเหมือนแซวกัน เชื่อไหมครับว่าผ่านไปยังไม่ถึง5วินาที
อืม
คุณแม่ตัวจริงอยู่ข้างนอกบ้านตะโกนเข้ามาว่า
อา
ตอนเย็นจะกินอะไรกัน
อา
เท่านั้นแหละครับผมกับพ่อหันหน้ามองพร้อมกันนะครับปุ๊บ
ครับ
แล้วก็พูดว่า แล้วคนที่ขึ้นไปเมื่อกี้คือใคร
เออแล้วคนที่เดินขึ้นไปเมื่อกี้ชุดขาวอะคือใคร
ใช่ครับ
เออๆ
แล้วประเด็นคือมันไม่ได้จบแค่นั้นครับ
เออ
เพราะว่า มันมีเสียง
เออ
เดินอยู่ข้างบนจริงๆ
เหรอหลังจากที่รู้แล้วว่าคุณแม่อยู่ข้างนอกแล้วมันก็มีเสียงเดินอยู่บนชั้นสองจริงๆเหรอ เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ มันเป็นเสียงเดินของเหมือนเท้ากระทบกับบันไดที่เป็นไม้ครับผม
อา เออๆ
มันจะมีเสียงแบบอีด อีด
เฮ้ย
อีดประมาณนี้ครับ
ครับ
ซึ่งผมอ่ะมั่นใจมากเพราะว่าผมเป็นคนที่นั่งอยู่ข้างใต้บันไดเลยครับผม
ครับครับ
มันเลยได้ยินชัดมาก
เออ
หลังตอนนั้นได้ยินปุ๊บ ไม่กล้าขึ้นไปพิสูจน์เองนะครับผมว่าข้างบนมีอะไร
ครับ ครับ
กลัวมาก
อืม
ทีนี้ กลับภาพมาอีกทีหนึ่งเป็นวันที่ตั้งศาลแล้วครับผม
ครับ
วันที่ตั้งศาลเนี่ย ไม่รู้เป็นความบังเอิญหรือเปล่านะครับผม
อืม
คุณแม่ซื้อตุ๊กตานางตะเคียน
ครับ
ห่มสบายสีขาว
อืม
ล้วนเลย
อืม
ผมกับคุณพ่อก็เลยพูดกันเล่นๆว่านั่นไงโดนแล้วเปิดตั้งแต่วันแรกเลย
เออ เออ
ตอนนั้นผมเป็นเด็กที่ ค่อนข้างจะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แล้วก็จะชอบลองดีมาก
ครับ ครับ
ผมเคยได้ยินว่าก้มลอดใต้ห่วงขา
อา
จะทำให้เหมือนเราเห็นผีครับผม
ครับ
วันนั้นตั้งศาลเสร็จสักบ่ายโมง
อืม
ประมาณบ่ายโมงครึ่งเหมือนทางบ้านจะออกไปข้างนอกกันเดี๋ยวผมอยู่คนเดียวในบ้าน
อืม ครับ
ผมตัดสินใจ ไปที่ข้างหน้าศาล
อา
ไปก้มลงใต้ห่วงขาครับ
ครับ
ปรากฏว่าขณะที่ผมกำลังก้ม กำลังเหมือนจะสุดแล้วครับ
อา
ผมเห็นขาผู้หญิง
ครับ
ยืนอยู่คู่หนึ่ง
อืม
ไม่เหมือนขาคนเลยครับผม
ครับ
มันจะออกเทาๆเหมือนแบบ อธิบายไม่ถูกครับผมคือดูยังไงก็รู้ว่าไม่ใช่คนแน่นอน
อา ครับครับ
ขณะที่ผมกำลังจะดูสุดแล้วนะครับ ก็ได้คุณแม่เรียกขึ้นมาว่าเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
อา
ก็เลยตกใจมากแล้วบอกว่าอ๋อเปล่าจะก้มเก็บของเฉย
ครับ
ๆวันนั้นก็เลยไม่ได้เห็นอะไร
อืม
โอเคแต่หลังจากนั้นครับผมก็ ต้องเรียกว่า อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขดีกว่าครับผม
ครับ
ทีนี้ อาจจะเล่าเรื่องนิดหน่อยครับผมก็คือในระหว่างที่ตั้งศาลเนี่ย บ้านผมไปรับกุมารทองมาเลี้ยงทั้งหมด 7ตัว
อืม ใครเป็นคนรับมา
คุณแม่ครับผม
อา
รับมาทั้งหมด7ตัว
อา
ซึ่งแต่ละตัวนี่ฤทธานุภาพนี่โอ้โห
ครับ
ต้องเรียกว่า เยอะมาก
อา
ก็คือ
ๆครับ
อาจจะนอกเรื่องงั้นผมขอไปต่อเลยนะครับผม
อาครับครับ
โอเคครับ ทีนี้ ในช่วงระหว่างป .3 จนถึงม.3
อา
เนี่ย
ครับ
ก็คือยาวมาก มันนานจนทำให้ผม ไม่เชื่อเรื่องผีเลยครับผม
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ว่าตอนแรกเราไม่เชื่ออยู่แล้ว
ครับ
และพอยิ่งเวลาผ่านไปนานเรื่อยๆเรายิ่งไม่เชื่อเข้าไปใหญ่
อืม
แต่ว่าทางคุณแม่จะยังเชื่อมากๆเพราะว่าเขาเจอตลอดแต่ทางเราไม่เคยเจอเลยตลอด6
ครับ อืม
ปี
ครับ
มันก็เหมือนจะเริ่มไม่เชื่อแล้วมีการแบบท้าทายครับผมแบบว่า
อืม
มีจริงเหรอ ออกมาให้ดูหน่อยได้ไหม
ครับ
แบบว่า ออกมาให้แม่ดูคนเดียวได้ไงแบบว่าก็อยากเห็นเหมือนกันนะว่าผีเป็นยังไงประมาณนี้
อาๆ
วันนั้นม.3 ผมทำงาน
อา
อยู่ในบ้านเนี่ยแหละครับผม
ครับ
แล้วบังเอิญคือผมนอนดึกเพราะว่างานมันเยอะ
อืม
ทางโรงเรียนสั่งมาเยอะ
อืม
แล้วคุณแม่ก็เห็นว่าผมนอนดึกมาหลายวันแล้ว
ครับ
คุณแม่ก็เลยพูดแซวๆไปว่า แม่ จัดการไอ้ราเมนหน่อยให้มันนอนเร็วบ้าง
อา อา
ตอนนั้นผมก็ขำขึ้นมาครับผมอารมณ์แบบว่า จะมาทำอะไรผม
อา
ก็นั่งทำปกติเนี่ยว่าจะมายุ่งทำไม
ครับ
เดชะบุญ โดนตั้งแต่วันนั้นเลยครับผม
อา
แม่พูดตอนเที่ยง ผมโดนอีกทีตอนตี 3
ครับ
ผมทำงานเสร็จปุ๊บ ตี 2:30แล้วผมเห็นเวลานี้ว่า
อืมอืม
ใกล้จะตี 3
ครับ
ผมก็นึกถึงคำโบราณที่เขาชอบบอกว่าเนี่ยตี 3เป็นเวลาผีออกนะ
ครับ
ตอนนั้นอยากเจอผีมากครับ
อา
ไม่ นอนรออยู่ข้างล่างเนี่ยแหละบอกว่า
อืม
จะมาเหรอ เวลาใกล้ตี 3 นอนอยู่เฉยๆมีเสียงเดินอยู่หน้าบ้านครับ
ครับ อืม
เดินเหยียบใบไม้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ครับครับ
ผมก็ไม่คิดอะไรคิดว่าอาจจะเป็นเสียงหมาแมวก็ได้
อืม
อยู่ๆมีเสียง อะไรสักอย่างหนึ่งกระทบหน้าบ้านเหมือนคนมาเขย่าประตูครับ
ครับ ครับ
ปึ้ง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  ทีนี้เริ่มตกใจแล้ว
อืม
เปิดม่านขึ้นมาดู ก็ไม่มีใครนี่
อืม
พอเวลาเริ่มเข้าใกล้ตี 3เรื่อยๆ ไม่รู้ทำไมไม่จ่ายค่าไฟหรือเปล่าไฟกระพริบบ่อยมาก
ครับ อาๆๆ
ผมก็เริ่มเอะใจแล้วว่าเอ๊ะ หรือว่าจะจริงแต่
ครับ
เดี๋ยวทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้นี่หว่าอาจจะเป็นเพราะความบังเอิญก็ได้
อืม
ก็นอนอยู่เฉย
ครับ
อันเนี้ยผมอาจจะไม่ได้เล่าให้พี่บีบี้ฟังผมมาเปิดเผยในรายการนี้ก็คือ ตอนนั้นมีเสียงดนตรีไทยบรรเลงขึ้น
อืมอืม
ผมงงมากครับ
ครับ
งงแบบงงเลยว่า ใครมาเปิดดนตรีไทยตอนตี 3
อา
แล้วบรรยากาศมันก็คือทั้งเย็นและหนาวมาก
ครับ
อยู่ๆไฟหลังครัวติดขึ้นมาครับผม
อืม
ติดดื้อๆเลยทั้งที่ปิดไว้
ครับ
แล้วปรากฏร่างผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หลังครัว
อืม
ยืนอยู่เฉยๆครับผมไม่ทำอะไรทั้งนั้น
ครับ
ผมนอนอยู่ตรงเตียงอยู่ที่ห้องนั่งเล่น
ครับ
ใช้หางตามอง รู้ตัวทันทีเลยว่า ชิบหายแล้ว
อาๆ
ก็เลยเหมือนทำการเหมือนข่มตัวเองเขาบอกว่า
อืม
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งสติก่อน
ครับ
สติมาก่อน
อืมสติก่อน
ไฟหลังครัวกระพริบเรื่อยๆครับผมตึ๊ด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 
อืมอืม ครับ
แล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่มันกระพริบ แล้วร่างผู้หญิงหายไปพร้อมไฟกระพริบเลย
อา
ตอนนั้น เรารับผมว่ากลัวมาก
ครับ
ก็เลยทำการเปิดผ้าม่าน
อืม
เชื่อไหมครับผมว่าพอผมเปิดผ้าม่านปุ๊บ เขาอะผม ยืนรออยู่ที่หน้าต่างอยู่แล้ว
อืม
พอจะเปิดปุ๊บเจอหน้าปุ๊บ ประจันหน้าพร้อมกัน
ครับ
เรียบร้อยครับผม วันนั้นผมกรี๊ดดังมากแต่ว่า
อืมอืม
เสียงเท่าที่ทำได้แล้วผมกรี๊ดดังมาก
ครับ
จนพ่อกับแม่ต้องลงมาดูว่าผมว่าเกิดอะไรขึ้น
อา
ก็คือเสียขวัญไปหลายวันเลยครับผมตอนนั้น
ครับครับ
หลังจากเรื่องวันนั้นไปปุ๊บก็ทำให้ผมเริ่มเชื่อเรื่อยๆแล้วว่า
อืม
มันมีอยู่จริง
ครับ
จนถึงเหตุการณ์สุดท้ายนะผมก็คือเหตุการณ์ล่าสุด
อืม
ไม่ผ่านมาไม่นานนี้ครับผมประมาณเดือนถึง2 เดือนได้
ครับ
ก็คือ ทาง วันนั้น ผมนอนอยู่เฉยๆผมเครียดเรื่องการเรียน
อืม ครับ
ทีนี้ผมฝันขึ้นมาครับผม
ครับ
ว่า เอ๊ะ ผมอยู่ในห้องนอนตัวเอง
อืม
ก็เหมือนห้องนอนปกติทุกอย่างเลย ผมเปิดประตูไปปุ๊บก็เจอบันไดอะไรคือมันคือบ้านผมเลย
ครับ ครับ
ผมลองคิดเล่นๆขึ้นมาว่า อย่างน้อยแล้ว ไม่กล้าฆ่าตัวตายในชีวิตจริง
อืม
งั้นขอลองในฝันหน่อยได้ไหมมันจะได้เหมือนแบบผ่อนคลายแบบนี่คือมันเหมือนแบบระบายตัวเองครับผม
อ่า
มันรู้ตัวว่าเป็นในฝัน ผมก็เลยเดินไปหยิบเชือกอีกห้องหนึ่งเอาไม่ใช่ผมไปหยิบสายไฟอีกห้องหนึ่ง
อ่าอ่า
แล้วก็เอากลับเข้ามาในห้องนอนวุบ
อ่า
แล้วก็เอามาผูกที่คอตัวเอง
ในฝันเออ
ใช่ครับผม
ครับเออเออเออเอา ครับ
แต่ ห้องนอนผม มันเป็นฝ้าแบบเรียบเลยมันไม่สามารถแขวนอะไรได้ทั้งสิ้น
อืม
ผมก็เหมือนนั่งเซ็งกับตัวเองครับผมว่า เอ๊ะ ทำไมถึงแบบ
อืม
ไม่เป็นที่เราใจหวังเลยว่าแบบมันไม่มีที่ให้เราแขวนคอเลยแค่พูดแบบประมาณนี้ครับผม
ครับ อ่า
ในขณะที่กำลังคิดอยู่ว่าผม ได้ยินเสียง เป็นผู้หญิงผู้ชายร้องไห้กันสองคน
อ่า
แล้วอยู่ๆก็มีคนตะโกนข้างๆหูผมตะโกนว่าเม่น
ครับ
เป็นเสียงผู้หญิง
อ่า
ดังมาก
ตะโกนว่าอะไรนะครับ
เหมือนตะโกนเป็นชื่อผมว่าผมแต่เหมือนเรียกย่อๆว่าเมนครับผม
อ่า อ่าอ่า
เมนดังมาก
ครับ
อยู่ข้างหูผม
ครับ
แล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
อ่า
ปรากฏว่าผมตื่นขึ้นมาแล้ว ผมเจอ ลุงป้าน้าอาคนข้างบ้านพ่อแม่อะไร อยู่รอบตัวผมหมดเลย
อืม
ผมก็งง พ่อกับแม่ก็นั่งร้องไห้กันอยู่สองคน
ครับ
ลุงป้าก็ทำหน้าเหมือนแบบเหมือนทำหน้าแบบเหมือนเจอเรื่องอะไรที่มันแบบประหลาดใจมาครับผม
อ่า ครับ
อยู่รอบตัวเราเป็น10 คน
อืม
ผมก็เลยสงสัยว่า มาทำอะไรกัน
อ่า
ผมนอนอยู่ในห้องผมเฉยๆนะ
ครับ
เอ๊ะ ผมล็อกประตูห้องด้วยนี่เข้ามากันได้ยังไง
อืม
ปรากฏว่า เรื่อง ก็คือ คุณแม่อันนี้เป็นในส่วนของเพื่อนบ้านที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับผม
ครับ
เขาบอกว่า ผมเนี่ยอยู่ๆแมสเซจไปหาเหมือนคนใกล้ตัว
อ่า
อารมณ์เหมือนตัวเองสั่งเสีย
ครับ
แบบว่าเนี่ยจะไปแล้วนะขอให้แบบมีชีวิตที่ดีอะไรประมาณนี้
อืม อืม
แล้วอยู่ก็ติดต่อไม่ได้
ครับ
ปรากฏว่าพอเพื่อนบ้านรู้ข่าวกันปุ๊บ
อืม
เขาก็รีบเหมือนแบบรีบเข้ามาช่วยพังประตูเข้ามา
อืม
แล้วก็บอกว่า ขณะนั้นเนี่ยตอนเข้ามาปุ๊บ สภาพผมอ่ะคือหลับตา
อ่า
ร้องไห้
อ่า
แล้วในมือถือสายไฟอยู่
ครับ
แต่ว่าไม่ได้สติอะไรเลย
อืม
ส่วนในทางของผมนะครับผมก็คือ ผม ไม่รู้ตัวอะไรเลย
อืม
ผมรู้ตัวแค่ว่า ผมนอนหลับอยู่ในห้อง
ครับ
แล้วผมก็เหมือนฝันนะครับผม
อืมอืมอืม
แต่ตอนนี้ เชื่อไหมครับผมว่าตอนแรกในห้องมันไม่มีสายไฟนั้น
อ่า
แต่พอผมตื่นขึ้นมา
มันมีสายไฟ
สายไฟ มันอยู่ในมือผม
อืมอืม
มันเหมือนเป็นฝันที่เหมือนความจริงมากเลยครับผม
ครับครับ
แล้วก็หลังจากเรื่องในวันนั้น เหมือนโดน แม่ เจ้าที่ที่บ้านช่วยเอาไว้
อ่า
มันเลยทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆอีกมากมายครับผม
ครับ
เรื่องของที่บ้านก็จบเพียงเท่านี้ครับผม
อ่าหมายถึงว่าเดี๋ยวนะที่คุณราเมงเล่าให้ฟังมาเนี่ย เกริ่นมาตั้งแต่แรกก็คือนอกจากแม่ที่เป็นแม่จริงๆของเราเนี่ยคุณราเมงเหมือนมี แม่เลี้ยงอีกคนหนึ่งที่ ไม่ใช่คน
ใช่ครับผม
มาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เหรอ
เอออ๋อผมลืมเล่าเสริมอีกนิดนึงนะครับผม
อ่า อ่า
ก็คือคนที่เห็นคนแรกจริงๆในบ้านนะครับผมไม่ใช่คนในบ้านผม
ครับ เดี๋ยวนะคุณราเมงผมไม่ได้ฟังผิดใช่ไหมทำไมคุณราเมงเรียกบ้านว่าป้านน่ะ ผมฟัง
อะไรนะครับผม
ทำไมคุณราเมงเรียกบ้านว่าป้านน่ะผมฟังผิดป่ะ
เรียก ผมเรียกว่าบ้านปกตินะครับผม
เอาเหรอเฮ้ยทำไมผมได้ยินว่าป้านตลอดผมนึกว่ามันเป็นศัพท์เฉพาะไง ของครอบครัวหรือว่าของคุณราเมงอะไรอย่างเงี้ย
ผม
อ๋อโอเคโอเค
จะลิ้นโอเคครับผม
อ่า ครับ
ก็คือคนที่เห็น คนแรกนะครับผมไม่ใช่คนบ้านผม
อืม ครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้อง
อืม
ที่เขามาอยู่มาพักอาศัยที่บ้านผม
ครับ
ก็คือผมยังไม่เกิดเลยครับตอนนั้น
อืม
หลังจากที่คุณแม่ตั้งศาลเนี่ย
ครับ
เขาก็เลยยอมเล่าขึ้นมาครับผมว่า
อืม
ตอนแรกอ่ะ เขามีศักดิ์เป็นน้าของผมนะครับ
ครับ
เขาก็บอกว่าเนี่ยราเมนรู้ไหม
อืม
พี่อ่ะเคยมาอยู่บ้านหลังนี้
อืม
ก่อนที่ราเมนจะเกิด
ครับ
น่าจะสัก 2-3 ปี
ครับ
ตอนนั้นอ่ะพี่อ่ะไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครเลยเพราะพี่กลัวว่าเขาจะไม่เชื่อกันเพราะตอนนั้นแม่ผมเป็นคริสต์แม่ผมจะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย
อ่า อ่า ครับ
ห้องพระ ถ้าปัจจุบันตอนนี้ก็คือเป็นห้องพระของบ้านผม
อ่าอ่าอ่า
เขาบอกว่า ตอนนั้นเขามาพักกันกับญาติสามคน
ครับ ครับ
นอนห้อง
อืม
นี้สองคนอ่ะเป็นผู้หญิงด้วยกันก็เหมือนเราไปช้อปปิ้งอะไรปกติครับผมตามภาษาผู้หญิง
ครับ ครับ
ก็เลยเหลือเขาคนเดียว ปรากฏว่าเขากลับขึ้นมาบนห้องแล้วเขาเปิดประตู
อ่า อ่า
เขาเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว
ครับ
ยืนที่มุมห้อง
อืม
ผมก็เลยเชื่อว่านี่น่าจะเป็นเรื่องแรกที่เหมือนได้พบเจอเขาจริงๆครับผม
ผู้หญิงใส่ชุดสีขาวที่ว่านี้เนี่ยมันก็ไปตรงกับ ตุ๊กตา นางตะเคียนที่คุณแม่เอามา
อ๋อ
ซึ่งเป็นชุดสีขาวเหมือนกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แสดงว่ามีคนพบเห็นผู้หญิงชุดขาวนี้ก่อน แต่ช่วงนั้นเนี่ยคุณแม่นับถือศาสนาอีกศาสนาหนึ่งซึ่งไม่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้เดี๋ยวผมถามก่อนอันนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมถามบอกว่าคุณแม่เป็นคริสต์แล้วอยู่ๆคุณแม่มาเปลี่ยนเป็นความเชื่อเนี้ยได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ ใช่ครับผม อืม ผมอาจจะไม่รู้รายละเอียดมากครับผมแต่
อ่า
อืม
อ่า
ไม่ จะเรียกไงเรียกว่าไม่รู้ความจริงมากกว่าครับผมเพราะว่า
อ่า
รู้แค่ว่า ตอนแรกคุณแม่เป็นคริสต์แล้วคุณแม่ก็เหมือนมีหนังสือไบเบิล
ครับ อืม
อ่านผมก็เคยอ่านเหมือนกัน
อ่า
แล้วผมก็ชอบซึ่งตอนแรกผมก็เป็นคริสต์เหมือนกันครับ
ครับ
แต่เหมือนพอคุณแม่ย้ายมาพุทธปุ๊บผมก็เลยย้ายมาอยู่พุทธด้วย
อ๋อโอเคคุณแม่อาจจะมีเหตุผลในการย้ายศาสนาอันนั้นอาจจะไม่ทราบแต่หลังจากที่ย้ายเปลี่ยนการนับถือศาสนามาดูเหมือนว่าคุณแม่จะ
อันนี้ครับแต่ว่า ใช่ครับ
มีการไป บูชาไปเช่า เรียกว่าสิ่งที่มันเป็นเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับทั้ง
ใช่ครับผม
รูปปั้นตุ๊กตานางตะเคียนที่มันบังเอิญหรือคุณแม่รู้อยู่แล้วด้วยซ้ำว่าอ๋อในบ้านเนี้ยมีผู้หญิงชุดขาวอยู่ บังเอิญวันนั้นเนี่ยอาจจะไปที่ไหนมาก็ไม่รู้แล้วไปเจอตุ๊กตาตัวเนี้ยเป็นตุ๊กตานางตะเคียนหรือเป็นตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้แต่เป็นชุดขาวเหมือนกันคุณแม่ก็เลยอาจจะบูชามาที่บ้าน หลังจากนั้นก็มีการไปบูชาไปเช่ากุมารทองมา
ครับผม
อีก7 ตัวอีก7ตน
อืม ใช่ครับผม
นะครับซึ่งทั้งหมดเลยก็ยังอยู่ในบ้าน
ผมขอเล่าเสริมอีกเรื่องนึงได้ไหมครับผม
เอาสั้นๆนะ
น่าจะเป็น ได้ครับผมสั้นนิดเดียว
ครับ
ก็คือน่าเกี่ยวกับกุมารทองเนี่ยแหละครับผม
อ่า
ก่อนที่จะ หลังจากรับมีสารปุ๊บรับกุมารทองมาปุ๊บ
อ่า
ผมอยากนอนเล่นที่ห้องพระ
ครับ
คนเดียว
อืม
และเป็นคืนเดียวด้วยครับผมที่ผมนอนห้องพระเพราะหลังจากนั้นผมไม่กล้านอนห้องพระอีกเลย
ครับ อ่า
ก็คือผมไปนอนปุ๊บผมปิดประตูห้องเรียบร้อย
อ่า อ่า
ปรากฏว่า อยู่ๆผมตื่นขึ้นมา
อืม
ประตูห้องมันเปิดเองแล้วผมเปิดสุดเลย
อ่า
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรอาจจะเป็นเพราะแบบผมไม่สนิทหรือเปล่า
ครับ
แต่ผมจำได้ว่าตอนนั้นมันมีเสียงสะอื้น
อืม
ร้องไห้
อืม
ผมก็เลยเหมือน ขยับหัวไปดูปุ๊บ
ครับ
ผมเห็นเป็นร่างเด็กทารกครับผมคลานมากับพื้น
อ่า ครับ
พร้อมกับผู้หญิงที่หน้าเละๆเอาหน้าถูพื้นครับผม
อ่า ครับ
แล้วก็เข้ามาในห้องผม
อืม
ตอนนั้นผมก็ กลัวมากเลยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่เจอกุมารทองและครั้งเดียวด้วยครับ
อ่า อ่านั่นคือลักษณะของกุมารทองเหรอ
ก็
ไม่ใช่นะ
เรียกว่า ผมว่า
เออ
ผมไม่มั่นใจครับผมแต่ว่าวันนั้นอะผมเห็นเป็นเด็กทารกแล้วก็เหมือนเป็น แม่ของเด็กทารกครับผม
เออ
ด้วยกันสองคนตอนนั้นก็คือ
เฮ้ย
ร้องไห้กรีดสลบเลยครับ
ลองดูคุณราเมงผมว่าที่สิ่งที่เห็นน่ะไม่น่าใช่เพราะกุมารทองน่าจะออกมาสภาพที่ตามความเชื่อดีกว่านี้แต่ที่เห็นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าคุณแม่ไปบูชาไปเช่าอะไรอย่างอื่นมาหรือเปล่า
อืม อืม อืม
แต่ที่แน่ๆพอยต์ของเรื่องนี้นะครับคุณราเมงกำลังจะบอกว่าตัวของคุณราเมงมี
ครับผม
ถ้าเราเรียกกันง่ายๆว่าเป็นแม่ซื้อก็แล้วกันคอยดูแลคุณราเมง นะครับในตอนที่คุณราเมงบอกว่าฝันและพยายามจะทำร้ายตัวเองปรากฏว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแต่ในฝันนั้นนะคุณราเมงถูกเรียกชื่อทำให้ตัวเองมีสติกลับมาเหมือนคนเนี้ย ผู้หญิงคนเนี้ยชุดขาวคนเนี้ยซึ่งอาจจะเป็นแม่ซื้อหรือจะเป็นใครก็ไม่รู้ มาคอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอด อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเก่าหรือตรงนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ถูกไหม
อืม ครับผม
นะครับอ่ะได้ครับคุณราเมงนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของเจ้าของที่นา
ครับผม
ขอบคุณมากๆคุณราเมงที่โทรมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับผมขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ